นี่ก็นับได้ว่าเป็นรถถังคันหนึ่งใน tier หนึ่งที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับมือใหม่
ขนาดมือเก่ามันยังซื้อลำบากเลย
และด้วยความที่ว่ามันคือรถรัสเซีย ความน่าซื้อเลยหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ความน่าเชื่อถือไม่ค่อยมีอ่ะเนาะ
แต่กับการที่ว่าผมคือ main รัสเซีย อีกทั้งผมมีประสบการณ์ตรงจาก War Thunder Mobile แล้ว มันเลยทำให้ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้ถ้าไปอยู่ในเกมนี้มันจะเป็นไงบ้าง
การทดลองอ่ะนะ
และวิดีโอนี้คือผลลัพธ์
มันคุกแล้วอ่ะ
T ห้าสิบห้า AMD ขีดหนึ่ง
APS ปลอมนี่หว่า
ด้วยความที่ว่า status นั้นเปลี่ยนไปตามการอัปเกรดมันเลยทำให้ผมไม่สามารถพูดทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นก็อันที่ผมพูดไม่ได้ ผมจะโชว์ภาพให้ละกันเนาะ
ที่พูดไปได้ก็ตัวอักษรสีฟ้านั่นแหละ
มีระบบป้องกันเชิงรุก คุณจะเป็นต้องปลดล็อกก่อน และเมื่อคุณนั้นปลดล็อกมาแล้ว มันจะเป็นในรูปแบบปุ่มกดใช้ และเมื่อคุณนั้นกดใช้ไปปุ๊บ คุณจะสามารถกันกระสุน missile ได้
นี่ยิงพลาดอ่ะ
โดยเวลาใช้งานนั้นขึ้นกับการอัปเกรดสูงสุดคือ ยี่สิบหก วิ โดยในรอบนั้นคุณสามารถใช้ได้ แปด ครั้ง ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้จนหมด หรือเวลาใช้งานหมด จะมี cooldown ต่ำสุด แปดสิบ วินาที
หลังจากนั้นก็ตัวเหมือนเดิมจ้า
อุปกรณ์จะเป็นตามนี้ กล้องเทาปลดล็อกที่ Mark สอง HEAT ที่ Mark สามนั้น มันจะเป็นกระสุนอเวถีที่สามารถโดนทำลายด้วยปืนกลได้
ว่าง่ายๆคือกระสุนตัวเลือกเสริมนั่นแหละ
ซึ่งที่เหลือก็ตามชื่อเลยฮะ ติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตร จำนวนกระสุน สี่สิบสอง นัด พิสัยการเล็ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เมตร กระสุนปืนก็ตามนี้เลยฮะ ปืนกลร่มไกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกลด้านบนป้อมปืน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนเกราะนั้นจะเป็นตามนี้ ภายในตัวรถถัง
ลากกระสุนเยอะจังแฮะ
แล้วถ้ามานั่งถามว่า T ห้าสิบห้า AMD กับ T ห้าสิบห้า เอ แตกต่างกันอย่างไร อย่างแรกคือเรื่องเกราะ เอ เอ็ม ดี ขีดหนึ่งเกราะตัวถังหนากว่า T ห้าสิบห้า เอ
แต่กรอบป้นอยู่เหมือนเดิมนะ
พลังชีวิตและความเร็วเพิ่มมานิดหน่อย
ง่ายๆเลยคือมันคือเทียสปาเอยอดแมวนั่นแหละ
เอาดีๆเลยคือได้ยินแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะเพ่ตามที่คุณรู้ฮะ ปกติแล้ว T ห้าสิบห้า เอ นั้นเกราะหนาอยู่แล้ว แม้คนอื่นจะคิดว่าเกราะมันไม่หนาเลย แต่ถ้านอกจาก T ห้าสี่ อี หนึ่ง แล้ว ไม่มีคันไหนหนากว่านี้อีกแล้ว
ยกเว้นแต่เกมจะเพิ่มเมาส์มานะ
เอาไว้ง่ายคือเจอหน้ามาทีสู้ยากเลยฮะ
เอ็ม สี่ แปดเมื่อจะเพิ่มมาฮะ
ข้อเสียเดียวละคือปืนเบาไปหน่อย
คือมันเบาแบบเบาหวิวเลยอ่ะ
คือถ้ามานั่งถามว่ารถแต่ละชาตินั้นมันดียังไงบ้างสำหรับรถรัสเซียผมจะบอกว่า
รถรัสเซียก้อนนาสายซอย เย่
แม้ช่วงนี้ความน่าเชื่อถือมันจะแย่ก็เถอะ และก็สำหรับวิธีเล่นนั้นก็เนินเตี้ยพี่ห้าเนินเตี้ยดีๆสักทีเล่น เจอศัตรูปุ๊บก็ออกไปยิง ยิงเสร็จแล้วก็ถอยรอกระสุนโหลดเสร็จแล้วก็ออกไปยิงอีกรอบ ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้โกยแนบไปที่อื่นดีกว่า สรุปก็คือมันคือรถสายถึกที่มี damage น้อย เน้นต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นหลัก
อ่าใช่มันไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะได้เปรียบอยู่แล้วอะนะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังโดนลมรีบโกยเลยจ้า อยู่ทำไมล่ะแม่เป็นดีบางก็ไม่รอดนะให้
ซึ่งที่เหลือก็แล้วแต่การเล่นของผู้เล่นแล้วแหละ
แล้วมันจะออกไปทำเพื่อ
แล้วถ้ามานั่งถามผมว่าไอ้รถคันนี้มีข้อเสียไหมอ่าอยากฟังใช่ไหมล่ะ ได้ฮะ อย่างแรกคือเรื่องความเร็วสำหรับผมนั้นความเร็วแบบนี้ถือว่ารับได้ แต่สำหรับใครบางคนที่เล่นเร็วผ่านหนึ่งมาก่อน หรือจะเป็นรถจากชาติอื่นที่เร็ว แน่นอนว่าคุณจะไม่คุ้นเคยกับความเร็วระดับนี้
บางคนเรียกช้าเลยแหละ
ไม่ได้สามารถนับเป็นข้อเสียได้แม้จะไม่ใช่ก็ตาม เรื่องเกราะ
ไหนบอกก่อนนะไง
จริงที่ว่าไม่มีเกราะที่หนา แต่เมื่อต่อสู้จริงศัตรูสามารถยิงเราเข้าได้ทุกนัด
ก็แง่ที่เรายิงจุดอ่อนนะ
และเพราะแบบนั้นเองมันเลยทำให้คนมองว่าเกราะมันบาง ซึ่งถ้าหากว่าคุณคิดแบบเมื่อกี้ มันก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้เหมาะกับคุณแล้ว ปืน
ก็ทำไงได้อะคุณชอบปืนเลกันนะ
ก็นั่นแหละฮะ สุดท้ายนี้ค่าตัวของมันอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ทอง ถ้าคิดว่าคุ้มไหมก็ลองคิดดูฮะ อ่าใช่ฮะจบคลิปแล้วเดี๋ยวขอดักไว้ก่อนละกัน ผมจะไม่เล่นกับใครทั้งสิ้น แอดเพื่อมาคุยได้อยู่ฮะ แต่ถ้าเชิญเมื่อไหร่ผมลบทิ้งแน่ๆ ไอ้พวกหัวขวและผมจะไม่รับคอนเทนต์จากคนดูด้วย
ให้เจ้าของช่องคิดเองหน่อยเถอะ ถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวมันก็ถามเองแหละอ่าแล้วก็ใช่ที่ FanArt จ้า ขอบคุณที่วาดให้นะ โอเคไปละ